สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็เช่นกันนะคะ ปักหลักสิบล่างใหม่ และปักหลักหน่วยล่างใหม่ ความจริงแล้วเนี่ยผลลัพธ์ของการคำนวณไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะ แต่เนื่องจากว่าดิฉันวางสลับหลัก 2 หลักนี้ดิฉันจึงมาคำนวณใหม่ให้กับเพื่อนๆเพื่อไม่ได้มึนงงนะ ทีนี้แนวทางในการวิเคราะห์นะคะ หลักสิบล่างใหม่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2568 ดังนี้ใช้หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักสิบท้ายครั้งที่ 1 เท่ากับ x บวก6บวก2เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 8 6 3 และ 2 1 0บวก7บวก8ได้ 15 ใส่ 5 5บวก6ได้ 11 ใส่ 1 1บวก2ได้ 3 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 730209 730209 และ 51 5 มาที่หลัก 10 ล่าง ต่อไป7บวก0บวก7ได้ 14 ใส่ 4 4บวก6ได้ 10 ใส่ 0 0บวก2ได้ 2 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 807 779 และ 23 807 779 และ 23 2 มาที่ตำแหน่งหลัก 10 ล่าง8บวก7ได้ 15 15บวก4ได้ 19 ใส่ 9 9บวก6เป็น 15 ใส่ 5 5บวก2ได้ 7 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 558 700 และ 51 558 700 และ 51 5 มาที่หลัก 10 ล่าง ต่อไป5บวก8เป็น 13 13บวก2ได้ 15 ใส่ 5 5บวก6เป็น 11 ใส่ 1 1บวก2ได้ 3 รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาออก 8 4 7 3 7 8 8 4 7 3 7 7 นะคะ และ 50 ค่ะ ทีนี้รัฐบาลไทยนะคะ ล่างออก 50 อันนี้ก็คือเลข 5 มาณตำแหน่งของหลัก 10 ล่างของงวดถัดมาเช่นกัน1 มีนาคมนะคะ8บวก7ได้ 15 15บวก5ได้ 20 ใส่ 0 0บวก6ได้ 6 6บวก2ได้ 8 ทบทวน8บวก7ได้ 15 15บวก5ได้ 20 ใส่ 0 0บวก6ได้ 6 6บวก2ได้ 8 นะคะ อันนี้คือหลัก 10 ล่างใหม่ คือผลลัพธ์อ่ะจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากคลิปวิดีโอที่แล้ว เนื่องจากว่า เราไม่ได้ใช้ 3 ตัวหน้า ทั้ง 2 ครั้งเข้ามาคำนวณนะคะ ทีนี้มาดูที่หลักหน่วยล่างกันบ้างใหม่ 1 มีนาคม 68 ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกับหลักร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวก 4 คงที่เท่ากับ x บวก1บวก2 9บวก8ได้ 17 17บวก4ได้ 21 ใส่ 1 1บวก1ได้ 2 2บวก2ได้ 4 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 730209 730209 และ 51 1 มาหลักหน่วยล่าง 3บวก3ได้ 6 6บวก4ได้ 10 ใส่ 0 0บวก1ได้ 1 1บวก2ได้ 3 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก807 779 และ 23 807 779 และ 233 มาหลักหน่วยล่าง ต่อไป 0บวก4บวก4ได้ 8 8บวก2ได้ 10 ใส่ 0 0บวก1ได้ 1 รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก558 700 และ 51 1 มาหลักหน่วยล่างในงวดถัดมา ต่อไป5บวก8เป็น 13 13บวก4ได้ 17 ใส่ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก1ได้ 10 ใส่ 0 ค่ะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก8 4 7 3 7 7 แล้วก็ 50 นะ อันนี้ก็คือ 0 มาหลักหน่วยล่างในงวดที่ผ่านมา 1 มีนาคม 68 นะ หน่วยล่างใหม่ ความจริงแล้วท่านไหนที่จดไปตั้งแต่ดิฉันลงคลิปแรกไปนะสำหรับ 10 ล่างหน่วยล่างก็คืออันเดิมนั่นแหละผล เพียงแต่ว่าดิฉันจะสลับหลัก 2 หลักนี้ให้มันถูกต้องนะคะ4บวก6ได้ 10 10บวก4เป็น 14 ใส่ 4 4บวก2ได้ 6 6บวก1ได้ 7 ดังนี้นะคะ ก็จะเป็นผลลัพธ์ดังนี้ สูตรใช้หลักหมื่นบวกกับตำแหน่งหลักร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวก 4 คงที่เท่ากับ x บวก2บวก1ค่ะนะมาจดหลัก 10 อีกทีหนึ่งก็ได้ 10 ล่างหลักแสน บวกหลักพัน บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เท่ากับ x บวก6บวก2นะคะ ความจริงแล้วอัดคลิปไปเยอะแล้วคุณผู้ชม แต่ว่าสลับ 2 หลักนี้กันก็เลยต้องทำการแก้ไขใหม่ทั้งรุ่นนะ ดังนั้นเสียงแหบเสียงแห้งหน่อยไม่เป็นไรนะขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณมากที่รับชมพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ